ราคาผักล่าสุดวันนี้ราคากลางผักล่าสุดวันนี้วันที่25มกราคม2567กวางตุ้งใบวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้18บาทต่อ kg, กิโลกรัมกระลำปลีขาวแตงผลวันนี้15บาทต่อ kg, กิโลกรัมกระลำปลีม่วงวันนี้35บาทต่อ kg, กิโลกรัมกระลำดอก วันนี้12บาทตอ nhất, ่อกิโลกรัมกระลำปลีเขียววันนี้7บาทต่อก hin, ิโลก,กรัมกระลำปลีหัวใจวันนี้10บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมคณะฮ่องกงวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวลุยวันนี้7บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียวปลีวันนี้10บบาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอม วันนี้35บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักกาดส้อยวันนี้4 0บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งไทยวันนี้1 0 0บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งนาวันนี้5 0บาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่ายวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่ายฝรั่งวันนี้50บบาทต่อกิโลกรัมต้นหอม วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้70บาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราวันนี้40บบาทต่อกิโลกรัมใบโหระพา วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายเขียววันนี้50บาทตอ่อกิโลกรัมใบกุ้ยช่ายขาววันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมดอกกุ้ยช่ายเขียววันนี้50บาทตอ่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมใบชาพลูวันนี้60บบาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้ วันนี้16บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมขาอ่อนวันนี้54บาทต่อกิโลกรัมขาแก anyway ่วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมขิงแก่วัน voilà นี้35บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้50บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอมวันนี้180บาทต่อกิโลกรัมพริกกะเรี่ยงวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้25บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปโปฮอตเขียววันนี้45บาบาทต่อกิโลกรัม พริกซ yeah. ูเปอร์ฮอตแดงวันนี yep. ้60บาทต่อกิโลกรัมพริกชีฟ้าเขียววันนี้35บาทต่อกิโลกรัมพริกชีฟ้าแดงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้70บบาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดง วันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพลิกหวานเหลืองวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมพลิกชี้ฟ้าเหลืองวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมพลิกไทยอ่อนวันนี้1 1 0บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้55บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาหวานวันนี้80บบาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมบวบเลียมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้30บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้20บาทต่อกรมดอกแครวันนี้5 0บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้1 0บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้8บาทต่อกิโลกรัมมะระขีนก วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะระจีนวันนี้26บาทตอา tá, ่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดขั่ววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดขั่ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้32บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสซดดิ้ง วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปาะวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้20บบาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบ วันนี้12บาทต่อกิโลกรัมมมละกอฮอแลนด์วันนี้28บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่ วันนี้280บาทต่อมัดดอกสลิดวันนี้400บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมผักหวานป่าวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมยอดผักปลังวันนี้7บาทต่อกิโลกรัมสายบัวลอกวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมนอไม้ฝรั่งเขียววันนี้120บาทต่อกิโลกรัมหัวไชเท้าวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้90บบาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกวันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมแครอทไทยวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่ไทยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้1บาทหตังค์ต่อลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้สองบาท30ตังค์ต่อลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้3บาทิบตังค์ต่อลูกเห็ดกระด้างวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้ร40บบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้า วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้55บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้40บาทต่อกิโลกร,รมัมมะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้50บาทต่อกิโลกร,รมัม